กลับสู่ดาว Pandora อีกครั้ง ถึงเวลาแกะกล่อง Avatar Frontier of Pandora Collector Edition มาเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือใบ Certificate นะครับ อันนี้มีรันเลขให้ด้วยนะ นี่เราเป็นชุดที่เท่านี้ ชิ้นต่อไปครับ อันนี้เป็นโปสการ์ดนะครับ ข้างในซองมีมา สาม แบบนะครับ เป็นภาพบรรยากาศของดาว Pandora นะครับผมแหมสวยงามมากทีเดียว ชิ้นถัดไปนะครับ ขวัญใจนักสะสมครับ ต้องมีอันนี้เลยก็คือ Art Book นะครับ เป็นภาพแบบว่า concept art ของดาว Pandora นะครับ ภาพบรรยากาศของพื้นที่ต่างๆ และก็สำหรับคนนะครับที่ชอบเครื่องยนต์กลไกนะครับ ก็มาพร้อมแฟ้มครับพิมพ์เขียวของ เอ เอ็ม พี ศูนย์นะครับ ขนาด สอง เอ นะครับผม ชิ้นถัดไปนะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับนักสำรวจครับ ก็คือสมุดบันทึกสนามนั่นเอง มีวาดหน้าแรกๆให้ด้วย ต่อไปครับเป็นชิ้นต่อไปนะครับก็คือเป็นกล่องแผ่นเกมนะครับ มาพร้อมกล่องเหล็กครับ กล่องเหล็กนี่ก็พิมพ์สวยงามเลยทีเดียว และชิ้นสุดท้ายครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Collector Edition อันนี้เลยก็คือ figurine ครับชาว Navy ครับกำลังโพสท่าถือธนูเลยครับ อยู่บนซากปรักหักพังของ เอ เอ็ม พี ศูนย์นะครับแหมสวยงามมากทีเดียว ควรค่าแก่การสะสมจริงๆเลยชุดใหญ่มาก